ใครนะคะที่ชอบให้แฟนให้เพื่อนให้คนรู้จักถ่ายรูปให้แต่ถ่ายยังไงไม่เคยถูกใจเลยสักที ลองบอกให้แฟนมาถ่ายกับโทรศัพท์เครื่องนี้ดูนะคะ vivo V40 Series 5G ถ่ายสวยจริงๆ ทุกมุมทุกระยะนะ ตรงคอนเซปต์ พอร์ตเทรตเปิดเกิดทุกคนค่ะ ที่อยู่ในมือซีตอนนี้นะคะคือ vivo V40 5G กับอีกเครื่องตรงนี้ก็คือ vivo V40 Pro 5G vivo V Series เนี่ยเขามีชื่อเสียงอยู่แล้วเรื่องของกล้องใช่ไหมแล้วนี่นะคะ vivo V40 Series 5G เนี่ยเขาอัพสเปคขึ้นมาอีกด้วยนะคะซีลองใช้แล้วก็ต้องบอกว่าเลิศมากๆ คือเอาตัว Pro ไปใช้นะคะ เดี๋ยวซีรีวิวให้ฟังนะ ภาพรวมของเขาในรุ่นนี้น่าใช้แบบไหนบ้างค่ะ สำหรับตัว vivo V40 5G ในปีนี้นะคะ เขามาทั้งหมด 3 สี สีแรกคือ Sun Glow Peach ค่ะ สีนี้นะคะจะมีความวาวๆ เห็นไหมคะ เป็นลายคลื่นๆ อยู่ที่ด้านหลังนะคะ ผิวสัมผัสมีความแบบเรียบๆ ลื่นๆ ของจริงสวยมากทุกคน มีความเป็นแบบ glitter เล็กๆเล็กๆนะคะ สีพีชชมพู อันนี้คือเป็นสีที่ถูกต้องจริงๆ สีเหมือนแบบ blush on ที่มี shimmer นะคะ ซึ่งดีไซน์เหมือนกับแสงแรกแย้มในตอนเช้าสำหรับสาวหวานวันนี้เลยใส่สีส้ม ตาสีส้มมาเลยนะคะ ใครชอบความน่ารักน่ารัก cute ๆอะไรอย่างเงี้ยรับรองชอบ สีต่อมาที่ออกมาทำตลาดเช่นกันก็คือสี Stellar Silver อันนั้นเป็นสีเทาเรียบๆ แต่มีประกายวาวๆเหมือนดาวนะคะ ผิวก็จะมีความด้านขึ้นมาหน่อยไม่เหมือนสีที่แล้ว ให้ความรู้สึกแบบดูหรูหราดูมีระดับนะคะ ด้วยกระจก Blue Aurite AG ช่วยลดรอยนิ้วมือทำให้มือถือเราดูดีตลอดเวลานะคะ พร้อมเครื่องประดับสีเงิน ใส่เสื้อขาวดำคือแบบ ถ่ายปุ๊บเข้ากันสุดๆเลยนะคะ สุดท้ายคือสี Nebula Purple เป็นสีม่วงนั่นแหละ อันนี้ก็เหมือนกันเป็นประกายสวยนะคะ ผิวสัมผัสเหมือนของอันที่แล้วนะคะ มี texture ความด้านให้ความรู้สึกแบบอู้ลึกลับดูน่าค้นหา feel แบบท้องฟ้ายามสนธยา <laughs> ดูจากชื่อ น่าเสียดายนะคะที่รุ่น Pro นี้มีแค่สีเดียวคือสี Stellar Silver ค่ะ รูปร่างหน้าตาของเขานะคะ ก็จะสังเกตเห็นได้นะคะ ว่ามันจะเป็นลักษณะเหมือนแบบจอโค้ง Curved Screen AMOLED นะคะ ตัวเครื่องบางเลยบางจริงๆนะคะ 7.58 มิลลิเมตรนะคะ น้ำหนักก็เบาคือถือได้น่ายาวๆแบบเล่นได้แบบไม่ปวดมืออย่างนี้เลยนะคะ คือแบบถือแล้วรู้สึกนิ้วไม่ล็อกนะคะ แม้ว่าจะมาในขนาดที่ใหญ่ถึง 6.78 นิ้ว ตรงโมดูลกล้องด้านหลังเขานะคะ ตัวนี้เขาพยายามดีไซน์มาให้มีความสมมาตรกันดูแล้วมันสบายตานะ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากกลุ่มดาวราศีเมถุนหรือดาวคนคู่ที่เรียกว่า Gemini Ring นะคะ เห็นไหมท้องฟ้าอีกแล้ว มีแบบท้องฟ้ากลางวันกลางคืนนะคะ ทีนี้มาสปอตไลท์ที่ตัวสเปคกันสักนิดนึง หน้าจอของทั้งสองรุ่นนะคะมาในความละเอียด 2800 คูณ 1260 refresh rate สูงสุด 120 Hz ความสว่างสูงสุด 4,500 nits ภาพรวมเนี่ยก็เกือบจะจอ 2K แล้วนะคะ โดยมีการขยายตัว RAM นะคะไปถึง 12 กิกที่ V40 5G โดยจะมีเลือก ROM 256 แล้วก็ 512 กิกนะคะ ส่วนรุ่น Pro ตัวนี้นะคะก็จะมีแค่ 512 กิกเลยนะคะ แบตเตอรี่ทั้ง 2 รุ่นให้มา 5,500 มิลลิแอมป์คือแบบทำได้ไงบางขนาดนี้ทุกคน แถมมาพร้อมกับการชาร์จเร็ว 80 วัตต์ สามารถชาร์จจาก 20 ถึง 100 ในเวลา 35 นาที เมื่อเทียบกับมือถือทั่วไปนี่ก็คือแบบ เร็วมากจริงๆนะคะ ในส่วนที่ต่างกันค่ะ ก็คือเรื่องของชิปเซ็ตนะคะ ใน V40 5G ตัวนี้นะคะ จะใช้ชิป Snapdragon 7 Gen 3 ส่วน V40 Pro 5G ตัวนี้นะคะ จะใช้ชิปใหม่ระดับเรือธง MediaTek Dimensity 9200 Plus นะคะ มาในระบบปฏิบัติการ FunTouch OS 14 ก่อนอื่นเลยนะคะ ตอนนี้อยากจะให้มาดูตัวไฮไลท์ก็คือเรื่องของกล้อง ถามว่าซีรู้สึกว่ากล้อง vivo ตัว V Series เนี่ย พอเขาพัฒนาเอาเลนส์ ZEISS นะคะ แบรนด์ยักษ์ใหญ่ของวงการเลนส์เลย ส่งตรงมาจากเยอรมันนะคะทำให้กล้องเขาเนี่ยแชะภาพออกมาคือมันมีความเป็น mirrorless มันมีความเป็นแบบ mood and tone ของภาพที่มาจากกล้องโปรนะคะ คือถือว่าแบบแจ่มแบบเฮ้ยถ่ายแล้วแบบสวยง่ายเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แทบจะทิ้งกล้องเปลี่ยนเลนส์ได้นะคะ เอาไว้ที่ห้องพักโรงแรมแล้วถือตัวนี้ออกไปแบบนี้นะคะตลอนทัวร์ตลอดทริปที่ซีไปเซี่ยงไฮ้มาเลยนะคะ ตัว V40 5G นะคะ คืออ่ะสลับน้องเขามาถือบ้างดีกว่านะคะ นี่คือตัวหลักๆที่ซีได้ใช้นะคะ มันมาพร้อมกับกล้องหลังทั้งหมดนะคะ 2 ตัว กล้องหน้า 1 ตัว โดยที่ทุกตัวเนี่ยจะมาในความละเอียดสูงถึง 50 ล้านพิกเซลทุกคน กล้องหลังเนี่ยก็คือจะมีกล้องหนึ่งเป็นกล้องหลักที่มีการสั่นแบบ OIS นะคะ และเพิ่มการรับแสงขึ้น 2.8 เท่า ก็คือแปลว่าใครถ่ายมือไม่นิ่ง กลัวรูปไม่สวยในที่แสงน้อยๆ ไม่ต้องกังวลนะคะ อีกตัวหนึ่งเป็นกล้อง Ultra Wide เลนส์ Ultra Wide เนี่ยก็คือเป็นเลนส์ภาพมุมกว้าง เวลาที่เราอยากถ่ายวิว อยากถ่าย groupie ครอบครัวเพื่อนฝูงเป็นหมู่คณะนะคะ photobomb มาเลยนะคะ ถ่ายได้เลย ส่วนกล้องหน้าในมุมกว้างก็คือแบบดีทุกคนชอบมากคือ 92 องศา คือเก็บได้ครบทุกอย่างหมดเลยนะคะ ไม่มีอะไรหลุดเลยค่ะ ในส่วนของ V40 Pro 5G นะคะ จะเพิ่มมาอีก 1 เลนส์คือกล้อง telephoto ค่ะ telephoto มีกันสั่น OIS ด้วยนะ ซึ่งมีความละเอียด 50 ล้านพิกเซลเช่นกัน แทบไม่ต้องจำเลย 50 50 นะคะ ทุกคนรุ่นนี้เนี่ยเขาเน้นไปที่โหมดการถ่ายรูป Portrait หรือการถ่ายรูปบุคคลนะคะ คือ ซีดูแล้วเนี่ยสวยทุกระยะ ตอนนี้นะคะคืออยากจะโชว์ภาพที่ซีถ่ายเป็นตัวอย่างให้ดูคือทั้งการแบบยกขึ้นมาถ่ายกวาดๆโดยเฉพาะถ้าเป็นภาพ landscape นะคะถ่ายยังไงก็สวยอะ่ะเหตุผลก็คือระยะชัดลึกบวกกับคุณภาพตัวเลนส์ ZEISS แล้วซีเข้าใจว่าน่าจะมีเรื่องของการปรับแต่งด้วยบางส่วนนะคะทำให้การถ่ายวัตถุกับการถ่าย landscape เนี่ยถูกอกถูกใจมากๆ แต่เมื่อใดก็ตามถ้ามีคนมาอยู่ในรูปด้วยอะอยากให้ทุกคนไปเห็นนะคะ จะเห็นว่างานผิวงาน skin ไม่ต้องเอาออกมาลบตีนกาของตัวเองอีกต่อไปค่ะ เห็นไหมคะถ่ายได้น่าประทับใจมากจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่แสงน้อยที่สว่างสุดๆ ไปจนถึงที่ที่แบบมืดแล้วนะคะ นั่งเรือมีแบบแสงไฟกระปุดกระปิดนะคะ รวมไปถึงในอควาเรียมที่แบบมืดมากนะคะ บางทีเลี้ยงปลาอยู่ในตู้แล้วแบบแสงที่โหดจัดเลยก็คือแสงสีฟ้า พอถ่ายกุ้งสีฟ้าที่แบบอยู่ในหลอดฟลูออเรสเซนต์นี่คือแบบกุ้งอยู่ไหนนะคะ ปกติใช่ป่ะคือถ้ากล้องที่ไม่ดีคุณภาพต่ำๆเนี่ยมันจะเห็นทุกๆอย่างในวัตถุเนี่ยเป็นฟ้าไปหมดเลยนะคะ แต่ถ้ากุ้งเป็นสีฟ้าแล้วมีฟลูออเรสเซนต์ด้วยปะปนกันไป มันก็สามารถเก็บภาพใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ รุ่น vivo V40 5G ตัวนี้นะคะ สามารถถ่ายระยะโฟกัส 24 มิลลิเมตร 35 มิลลิเมตร แล้วก็ 50 มิลลิเมตร แล้วในรุ่น Pro เพิ่มระยะโฟกัส 85 มิลลิเมตร แล้วก็ 100 มิลลิเมตรเข้ามาด้วย ทำให้สามารถถ่ายซูมเข้าไปที่ใบหน้าของเราได้มากยิ่งขึ้น แล้วสำหรับใครที่ pose ไม่ค่อยเก่ง act ไม่ค่อยได้ เรามีตัวช่วยนะ เราสามารถกดไปตรงท่าทางนะคะ แล้วแบบมันก็จะขึ้นท่า pose ให้เราทันทีนะคะ แบบ professional นะคะ สามารถแต่งหน้าปรับหน้าได้ด้วย มี beauty mode นะคะ เหมือนมีเหมยตู้มากับในเครื่องนะคะ อีกอันนึงที่ซีถูกใจเป็นพิเศษมาตั้งแต่รุ่นที่แล้วก็คือระบบ Aura Light นะคะ คนที่ถ่ายรูปน่าจะเข้าใจแหละ บางทีเราอยากจะแบบ ถ่ายคู่กับวิวตรงนี้พอย้อนแสงอ่ะ บางทีมุมตรงนั้นมันมีความมืดเกินไปถ่ายยังไงก็ไม่สวยสักที ตรงนี้เนี่ยก็คือช่วยคุณได้นะคะ ไฟคราวนี้เนี่ยอาจจะดูเล็กกว่ารุ่น V30 แต่ว่าได้มีการอัพประสิทธิภาพโดยการเพิ่มความสว่าง 33% มีให้เลือก 2 โทนด้วยกันเหมือนรุ่นที่แล้วเลยนะคะก็คือโทนร้อนโทนเย็นนะคะแชะปุ๊บเหมือนใส่ฟิลเตอร์เข้าไปนะคะ เปิดไฟให้ฟิลเตอร์ อยากได้รูปโทนไหนก็เซตได้เลย ถ้าเลือกไม่เก่งกด auto ไปไม่ต้องคิดนะคะ แล้วลองปิดไฟถ่ายกันได้เลยค่ะ ให้ความเหมือนแบบ feel ที่เราไปซื้อกล้องดิจิตอลเล็กๆใช่ปะถ่ายสาดแฟลชเข้าไปมันดูมีความแบบเรโทรนิดๆอะไรอย่างเงี้ยเก๋ค่ะ พวกแสงโบกง bokeh ทั้งหลายนะคะ สามารถเปิดเพิ่มเติมได้เหมือนของรุ่นที่แล้วเลยนะคะ คือ bokeh เดี๋ยวขอไถไปหาให้ดูก่อนนะคะ คุณอาจจะคิดว่า bokeh มีแต่ในที่มืดใช่ปะแต่ในชีวิตจริงอะ bokeh ในที่สว่างมันก็ยังมีอยู่นะคะ จะเห็นว่าไฟที่ hall จัดงานนะคะ ตรงไบเทคนี่ก็แบบถ่ายแบบเหมือนตั้งใจถ่ายใช่ปะแต่จริงๆ คือยืนอยู่ตรงกลาง hall ธรรมดาไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ มันยังมีพื้นที่มันสะท้อนแสงไฟข้างบนนะ แล้วเพราะฉะนั้นนะพอเขา bokeh ข้างหลังปั๊บเลอค่าขึ้นมาทุกคน ซีก็เลยบอกน้องแจนให้แบบรบกวนช่วยแบบ close up นิดนึงอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เลยได้ภาพโปรไฟล์เพิ่มอีกหนึ่งภาพเกิดสวยขึ้นมาทุกคนดูดิ มีความแบบไม่ใช่ bokeh เรือนธรรมดานะ เป็น bokeh แบบเนี้ยนึกออกปะเก๋มากนะคะ แล้วก็ยังเป็นครั้งแรกของรุ่น V Series นะคะที่มีระบบเพิ่มแสงเข้าไปนะคะที่ใบหน้าของเราอย่างเป็นธรรมชาติด้วย AI โดยที่ AI เนี่ยจะทำการวิเคราะห์ดูว่าแบบมุมหน้าเราประมาณไหน แสงควรตกกระทบแบบไหน ให้ดูแล้วแบบสวยสมจริงเหมือนเติมไฟ soft light กระแทกใส่เข้าไปที่หน้านะคะ เปิดแล้วมันดูเหมือนแบบคนสวยหน้าใสเปิดไฟฉ่ำๆ <laughs> ซึ่งระบบ AI นี้นะทุกคนมันจะแบ่งภาพออกเป็นระยะไกลกับระยะใกล้ โดยระยะใกล้จากที่บอกก็คือหน้าเราจะไม่มืดอีกต่อไป ส่วนระยะไกลตรงไหนที่แสงมันไปกระทบจนเห็นไม่ชัด มันจะมีการปรับลดแสงทำให้ภาพตรงนั้นนะมีความชัดมากยิ่งขึ้น เก่งจ้า เขาไม่ได้สวยแค่รูป portrait อย่างเดียวนะ โหมดอื่นๆของเขาก็มีเหมือนกัน เช่น โหมด supermoon นะฮะ โหมด astro food night มาหมดเลย แถมในส่วนของวิดีโอก็มีโหมด ZEISS Cinematic Video Bokeh ทำให้ภาพพื้นหลังเนี่ยเป็นแสง bokeh สวยๆ มีความแบบว่าเฮ้ยเปลี่ยนเลนส์ mirrorless มาหรือเปล่าทุกคนอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ไม่ค่อยเห็น bokeh เท่าไหร่ แต่ก็อยากจะบอกว่า night mode เป็นสิ่งที่เราแบบภาคภูมิใจจริงๆนะคะอย่างนี้ทุกคนมันจะมีปัญหานิดหน่อยนะคะ เวลาที่เราซูมเยอะๆ บางทีมันจะโฟกัสยากหน่อยทั้งที่แบบแสงเยอะแสงน้อยก็ตามนะคะ โดยรวมอะคือถ้าใครสนใจจะถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรก็ตามนะคะ ด้วยมือถือโทรศัพท์เนี่ยที่ราคากำลังดีเจ้าเครื่องนี้อะมันทำได้แบบเรียกว่าคุ้มราคาที่เราจ่ายออกไปก็แล้วกัน ความพิเศษของ vivo V40 Series 5G ตัวนี้ก็คือการรับประกันการทนน้ำทนฝุ่นในระดับ IP68 ค่ะ กันน้ำได้ระดับลึก แต่แบบลึกระดับแม่น้ำไม่ได้นะทุกคนระดับสระว่ายน้ำได้โอเคนะ แล้วก็กันฝุ่นได้อย่างสมบูรณ์ ซึ่งรุ่นที่แล้วนะคะ ระดับกันน้ำอยู่ที่ IP54 ก็คือกันน้ำกระเด็นเท่านั้นประมาณ 10 นาทีแล้วเช็ดออก เรียกว่าพัฒนาในรุ่นนี้จัดเต็มให้ใช้ได้ตลอดเวลาไม่มีสะดุดในการแบบสะเทินกับคนไทยที่เราไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รอบนี้ทาง vivo นะคะยังให้ V Series มาพร้อมกับ Dual Stereo Speaker ระบบเสียง 3 มิติค่ะทุกคน
This is a form of power that our world has not yet seen. The ultimate power.
ก็โอเคมากๆเลยนะคะ เปิดฟังเพลงฟังอะไรก็โอเคมากๆเลย โดยเฉพาะแบตอึดด้วย เปิดฟังแล้วก็ไม่รู้สึกผิดนะคะแล้วพอเข้ามาดูหน้าแบตเตอรี่ มันก็จะมีบอกว่าใช้ได้อีกกี่ชั่วโมงกี่นาที แล้วก็มีโหมดในการประหยัดแบต มีโหมดประหยัดสูงสุดอีก สรุปแล้วก็คือทำได้ดีเลยนะคะ ในเรื่องของกล้องถ่ายออกมาสวยจริงๆ เหมาะกับใครที่ชอบถ่ายรูปมากๆ โดยเฉพาะรูป portrait และดีที่สุดก็คือ Dual Stereo Speaker นะคะ ก็คือแบบว่า สบายใจมากนะคะ ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกแหละที่ V Series ได้อัปเกรดคุณสมบัติพวกนี้เข้ามาที่เทียบกับรุ่นเรือธงของ vivo อย่างพวก X Series แต่ราคาสบายกระเป๋ามากขึ้นมาหน่อยนะคะ vivo V40 5G RAM 12 GB ROM 256 GB ราคา 999 RAM 12 GB ROM 512 GB 17,999 บาทค่ะ ส่วน vivo V40 Pro 5G นะคะ RAM 12 ROM 512 GB ราคา 24,999 บาทค่ะ แต่อาจจะติดนิดนึงนี่ขอติหน่อยนะคะ ที่เคยพูดใน V30 ด้วยความที่ขอบหน้าจอนะคะ มันจะมีความโค้งใช่ปะอะไรที่อยู่มุมๆบางทีอะคลิกแล้วไม่ค่อยติด ซึ่ง user interface ของแอปพลิเคชันบางแอปอะมันต้องใช้ไง นึกออกไหม เอาเป็นว่าถ้าใครได้ใช้ vivo อยู่นะคะ มีความประทับใจอะไรในส่วนไหนก็ลองแชร์กันเข้ามาได้นะคะ เราจะได้ลองไป touch base ฟีเจอร์สำคัญสำคัญนะคะ ที่ทำให้คุณตัดสินใจเลือกโทรศัพท์มือถือ เพื่อทำการบ้านของตัวเองในการทำรีวิวให้ดีขึ้นในตอนหน้าด้วยนะคะ ช่วงนี้ระวังหน่อยแล้วกันนะคะ เพราะว่าเพจของ C นะคะ ceemeagain เนี่ยนะคะ จะมีช่องทางที่ชัดเจนเลยเป็นเพจทางการที่มี Meta Verify ติ๊กถูกสีฟ้า เพราะฉะนั้นถ้าใครเห็นเพจที่ปลอมแปลงซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยตรวจจับได้มากถึง 200 เพจที่แอบอ้างเป็นเพจเราก็ระวังตัวกันด้วยอย่าไปหลงเชื่อในการซื้อสินค้ากับเพจที่ไม่ใช่เรานะคะ ฝากกันไว้เท่านี้แล้วกันอย่าลืมไปติดตามกันในช่องทางโซเชียลที่ซีขึ้นให้นี้เป็นช่องทางที่ถูกต้องของเรานะคะ